อยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายเหมือนอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี
เฟี้ยวมากเหรอฮะคิดมึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
Quite intelligent in their pressing of the play. So.
ไหนมันมีใครบ้างเนี่ย
นี่นี่
เช็คหน่อยข้างหน้าเป็นสุดหล่อ
อันแน่นอนผมอะ
หน้าเป็นสุดหล่อชาวอีโม ไม่เอายืนคู่สกามาก้าเลยแหละเฮีย
มันเลิกเล่นไปแล้ว
อ้าวโหนี่มึงซีซั่นไหนแล้วเนี่ย
สามสี่
โหสองพันสามสิบสี่เคตุลามนี่คืออะไรเคฟเฟนเหรอ
อันแน่นอน
เคฟเฟนตุลามเลยเหรอ
เคฟ
โอ้โหสามสิบสามแล้วไอ้เฮีย ตรงนี้แล้วแต่จะเล่นเลยนะ drop ลงมาตรงนี้ก็ได้ แล้วให้ตัวนี้เป็นตัวค้ำไอ้สองตัวสามตัวในที่เหลือก็ได้
อุ้ยพี่มันไม่ได้สี่สามสามมันแก้เกมว่ะ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหสามห้าสองไอ้สัตว์อ่ะวนกลับมาดูหน้าต่างนี้ใหม่ถ้ามึงจะขึ้นบอลตรงกลาง
เคลียร์เคลียร์
เนี่ยเห็นไหมตรงกลางไม่ต้องไปไล่เยอะเพราะตอนนี้ เป็นไง มึงก็ข้ามเกินว่ะ ไอ้เหี้ย เล่นคนเดียวไหมมึงอ่ะไอ้เหี้ย พักครึ่งไปลากไอ้เหี้ยมาเก็ตมาให้กูก่อนเลย ไอ้สัตว์สองรอบแล้วไอ้ตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย early cross จังไงรีบจัง เซต เยี่ยมดิโหเป็นไง อันนี้ต้องชมความสามารถเฉพาะตัว นะ ต้องชมความสามารถเฉพาะตัว ดีดกลับมาเลยโหลูกนี้แจ๋วเลยยิงเสาแรกยิงได้ฉลาดมากให้มันใกล้หน่อยดิ พลิกพลิก เอ้ยตัวนี้ดีชื่ออะไรนะลืมชื่อพอวันเนอร์เออ
บอกว่า
นี่มึงเล่นเหมือนยูเว่จริงเลยเนี่ยเฮียเออาร์คืนโกเนี่ยโอ้โห ถ้าลูกถ้าลูกเมื่อกี้ที่ตัดได้แล้วมีพื้นที่เล่นแล้วมึงคืนโกกูบอกเลยนะไอ้เฮียนี่มึง มึงโคตรยูเว่เลย
ยูเวยูมอต้าเหรอ
ไอ้ยุคมาเฟียอิตาลีของมึงอะ
อ๋อ
ล้น ล้นไปหมดแล้ว เบชาขาสั่น สวย ใส่ แต่อ้อม แต่ไกลเหลือเกิน เอ้าเหี้ยไปลากมาตบดิสัตว์ จะเอาอะไรจะเอาอะไรกับทีมผม ใส่แล้วโอ้โหเหี้ย
เอาป่ะเอาป่ะ
ซิมิคาร์เลยเนี่ย ตามช่อง โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเล่นแรงว่ะทีมนี้ไม่เล่นไว้แล้วไอ้เหี้ย
Thank you so much.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยทีมแพทย์ลงมาสองรอบแล้วนะมึงไม่เป็นไรอีกเหรอ
ไม่เป็นไร
ยังกลิ้งอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยหลอกตัวหนึ่งเซสโก้หลอกที ไม่ได้หลอกเลยนี่ บอลโยนแล้วสบายสบายกองหลังเก็บสบายอย่างงี้ โอ้ยทำไมส่งงั้นน่ะ ส่งเรียกๆก็ได้บ้างโอ้สวยดิพอวันเนอร์ ที่นี่ขยันเตะเนาะ เออมึงนี่อ่าอีกแล้วกิ้งอีกแล้ว
ไอ้ที่แพ้ลงไป
ไอ้นี่ก็จะเตะ ไอ้สัสไม่สนใจเลยเหี้ยทีมแพทย์กูลงมาสามรอบแล้วเนี่ย ลูกสูตร สูตรไหนเนี่ย สูตร ยี่สิบเอ็ดนาทีเบสชาได้เยี่ยวแตกแล้วไอ้สัตว์ปลีบแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออโดนกดดันดูเป็นไงระบบไฮเพรส ทุ่มมาข้างหลังก็ได้มั้งโอ้โห ชอบความเสี่ยงตัวนี้ คาซาโด ตัดออกมาเยี่ยม สองเม็ดไปแล้ว ดู นิ่มๆอ่าบอกแล้วปลิบแล้วตอนนี้เบสชา ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยต้องต่อบอลบนพื้นแล้วเฮียบอลโยนไม่ work นะสบายปะโถ กองกลางห้าตัวกับกองกลางสามตัวใครบอกสู้ไม่ได้ยืนดีๆก็สู้ได้ เบนจามิน โอ้ เบเนเดโต เฮ้ยอะไรอะโหเบียด จังหวะเบียดโอ้โห โอ้โหแค่เบียดเนี่ยนะเฮียมึงสไลด์กูตั้งกี่ทีเฮียเพิ่งจะได้ไปสองเหลืองสัตว์เถียงมากไม่ได้แล้วกรรมการแจกเหลืองกูอีก ลอดิโก้เอ้ยเอ้ย เอ้า เอ้า โอ้
สองเรื่อง ไอ้ทีมแพทย์กูลงมาอีกแล้ว
ก็มึงเตะขนาดนี้โอ้ทีนี้สบายแล้วฝุ่น นี่ไง บิเชียบู ใครวะผมให้ฉายาว่านิวเบรเม่อีกคนเป็นนิวดานิโลไม่เอาด้วยไอ้เหี้ยพวกมนุษย์ชุงมนุษย์ชี่อะไรอ่ะเอาสองคนนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยสนุกกว่า โอ้โหเหี้ย
เหี้ย
โอ้โหเหี้ยแตกเป็นคาบาคาวเลยสัตว์ปรับเรื่องเพรสลงหน่อยก็ได้นะได้ไม่เหนื่อย อ้าวชี้ อย่างนี้ชี้
ใครยิงจุดโทษ
เดโถเบนจามินดิ
เอ้าพอแวนเนอร์เขาจะแฮตทริกน่ะ
อ้าวทำไมเหี้ยไปยิงเองไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ให้เขาเรียกความมั่นใจหน่อยเออโถน่าต้องมีความมั่นใจหน่อยเบนจามิน สู้ โอ้ยเหี้ยเตะจังเลยกูเป็นโกเบสช้าเนี่ยกูนอนแล้วนะกูบอกเลย
ทำไมอ่ะ
รับแล้วนอนเลยไอ้เหี้ยไม่อยากโดนเยอะกว่านี้แล้ว เนี่ยเหมือนบอลขึ้นแบ็คไม่ได้อะพอขึ้นแบ็คแล้วเซียนแล้วอะเย้ยอยู่ตรงเซนโอ้โหนี่เซนเตอร์นะเนี่ยโอ้โห เนี่ยลิ้นห้อยแล้วหมดแรงแล้วมีใครที่ไหนแล้ว สองตัวสามตัวเอง เฮ้ยล้นแล้ว โอ้โหมาแน่ลูกนี้อ้าว ไม่ยิงเองเหรอลูกไม่เอาแล้วมั้งแฮตทริกเนี่ยหรือว่าน้อยใจที่กูไม่ยิงจุดโทษวะ
เซโก้คุณไม่ยิงเลยนะ
เออ นอกจากจุดโทษแล้วเขาไม่เอาอะไรเลยเหมือนดูซานเลยเฮีย
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อีกแล้ว
อืม
แดง
จัดไปเฮียสองแดง
โมเด
สองแดงรวบ
จบแล้ว
สบายสบาย
กวาดิโอล่า spotted at Allianz
ไอสัตว์มันจะซื้อโก เฮียไอ้นี่นี่ไล่ซื้อกูไปทั่ว